โอเค สวัสดีชาว Iruna Online ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกครั้งในเกม Iruna นะครับ ก็นานมาแล้วนะครับที่เราไม่ได้ทำคลิปลงในช่องเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ stream ส่วนใหญ่นะครับนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มีโอกาสนะครับได้มาทำคลิปจอมดาบ ซึ่งจริงๆ วันนี้ว่าจะลงคลิปเป็นแบบว่าสุ่มกาชาไอที่สุ่มเหรียญเจาะนะครับ สุ่มไม่ใช่ เอาเหรียญอะไปสุ่มที่เจาะ2รูนะครับ ก็คือสุ่มไปแล้วประมาณ 50,000 เหรียญนะครับ ซึ่งทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ ว่าจะลง แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ขอมาทำเป็นแบบคลิปรีวิวจอมดาบก็แล้วกัน เพราะว่า หลายคนแบบ สงสัยนะครับ แล้วก็อยากแบบลองเล่นแบบอาชีพนี้ดูว่ามันแบบ เห็นพี่เล่นแล้วแบบตียักษ์ได้นะครับ เห็นผมเล่นแล้วแบบตียักษ์ได้ ตีนู่นตีนี่ได้ บางคนถามเข้ามาเยอะว่าใช้ของอะไร ใช้เซตอะไรนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดให้หมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจอมดาบนะครับ ว่าอะไรมันแบบว่า ดีไม่ดีนะครับผมนะ เล่นยังไงนะครับผมอ่ะหลักการก็ เอาจริงๆผมคิดว่า เรื่องเซตเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ ตัวละครเฉยๆครับ จริงๆถ้าเกิดเอาเซตแบบผมเนี่ยไปใช้กับอาชีพอื่นอ่ะ มันก็ ไม่ได้แรงนะครับ มันก็ไม่ได้แรงมากมันก็ไม่ได้แบบว่าป้องกันได้ดีเท่ากับจอมดาบหรือพาลาดินนะครับ ผมคิดว่าเซตประมาณนี้ใส่พวกจอมดาบพาลาดินเนี่ย แล้วก็พวก นักรบสัตว์เนี่ยมันจะมีผลที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่า อาชีพอื่นๆหากลองไปแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นผลมากมายเท่าไหร่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยจอมดาบกับพวกสายนักรบเนี่ยครับมันมี buff พิเศษนะครับ พวกอารมณ์ประมาณแบบเนี่ยนะครับ defense บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมพวกป้องกันนะครับ พวกแบบ เนี่ยนะครับ มันผ่อนคลายอะไรพวกนี้ก็คือมันมีแบบ buff ค่อนข้างที่จะ พิเศษกว่านะครับ อาชีพอื่นๆเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบถึกหน่อยนะครับแนวนี้ก็ถึกหน่อย แต่ว่าจอมดาบมันจะมีข้อดีตรงที่ มันสามารถแบบว่ามี damage ได้ด้วยนะครับ จะสามารถแบบเราจะทำแบบ damage สุดเลยก็ได้นะครับ หรือจะแบบถึกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก buff จอมดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับ ก็คือแบบมันมีหลาย ๆ อย่างที่แบบ ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับตัวละครนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู map ยักษ์ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายคนคงจะแบบ เห็นแหละเวลาผม stream หรืออะไรต่างๆนานาก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่ไปตียักษ์ตีอะไรอย่างงี้นะครับทำไมโดนยักษ์เบาจังเลยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่าผมจะต้องตายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าถอดเซตนี้ออกแล้วก็ทดลองกันก่อน เดี๋ยวผมจะออกตีแล้วก็จะเอาสัตว์เลี้ยงมานิดนึงก่อนแล้วกันอ่ะโอเคไปเราไปที่ map ยักษ์กันก่อนนะครับ ว่า ไปลองเซตกันดูว่าเซตที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ยถามว่าถ้าเราไม่ buff อะไรเลยแล้วเราโดนตีปกติจะเจ็บไหมนะครับ ก็เจ็บเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เวลไวๆก็จะเป็นแบบยักษ์นะเพราะว่าผมเอาจอมดาบมาเวลนะครับนะ2-3ตัวแล้วนะครับ ก็พาเวลลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรแล้วผมก็ คิดว่า จอมดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวลไวดีนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องกดยาแล้วก็กด mana กดเลือดกดอะไรคือไม่ต้องกดนะสำหรับจอมดาบคือมันสามารถ เวลได้ตลอดตลอดยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคว่าต้องทำยังไงด้วยนะครับทีนี้เราไปดูกันก่อนว่า หากสมมติมันตอนนี้ผมไม่ได้ buff อะไรเลยนะครับ แล้วก็มีใช้เซตเป็นเซตเดิมเลยนะครับ ก็ ติดเตียของผมนะครับสำหรับผมนะจะเป็น สกอร์เปียไม่ใช่สกอร์เปียเนี่ยครับแอร์สตัมยัดสกอร์เปียนะครับผมแล้วก็ ลิกอัมเมอร์อัพนะครับ ยัดเป็นอินิวานะครับผมแล้วก็ เป็นอเลตายัดอินิวาจริงๆใช้สเวอร์ซิลก็ได้นะครับสไวซิลตัวนี้นะครับรอตาส่วนก็ยังก็ดีนะครับ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้นะ แล้วก็ ส่วนแหวนก็จะเป็นเครื่องรางคาชูล่านะครับ ยัดอินิวาเช่นเดียวกัน ซึ่งเราไม่เอา damage นะครับ เราไม่เอา damage เลย เราเอาแค่ความถึกเฉยๆอินิวาเนี่ยช่วยแบบ ป้องกันแบบอาจจะไม่ได้ ATK เราไม่เอาไง คือเราเอาแบบว่าป้องกันนะครับ ก็คือมันมีออฟลับอยู่ก็คือกันเวทกับกันกายภาพนะครับ แล้วก็มีพวกแบบสามารถปัด damage ได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวผมจะลองตียักษ์แบบไม่ได้ buff ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตีดูก่อนนะครับ ยักษ์อยู่ไหนเอ่ยสองตัวอะไรก็ได้นะครับ จะได้ดูไวๆดูผลไวๆนะครับทีนี้ลงตีปุ๊บ ก็ประมาณ 400 นะครับ 500 นะครับน่ะ400 500 นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ buff อะไรนะครับนะยังไม่ได้ buff อะไรเลยปึ๊ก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 เห็นไหม โดนสัดส่วนเข้าประมาณ 7,000 นะครับ สัดส่วนเข้าประมาณ 7,000 เลยนะทุกคนนะเห็นไหม คือยักษ์เนี่ยมันจะมี damage ที่ตีเราอย่างหนึ่งก็คือตีเข้าตามสัดส่วนเนี่ย 7,000 เห็นไหมครับปึ้ง 7,000 เห็นไหม ปึ้ง ปึ้งผมตายเรียบร้อยนะครับ 7,000 นะครับผมนะก็ ถ้าเราใส่เซตประมาณนี้ก็ไม่ได้ทำให้ตัวเราแบบ ตียักษ์ไหวนะทุกคนนะไม่เกี่ยวกันนะครับ คือไม่ได้ช่วยอะไรกับการที่แบบ ให้ยักษ์แบบตียักษ์ไหวเลยนะครับ นอกจากที่ว่ามันมี buff ส่วนตัวของแต่ละอาชีพด้วยนะครับนะก็คือขึ้นอยู่กับ skill ของแต่ละอาชีพด้วยว่าใช้เซตแบบผมเนี่ยสมมติเล่น Paladin ใช้แบบนี้อาจจะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะรอดนะครับ หรือแบบ พวก นักรบศาสตร์ใส่ชุดอาวุธเสริมอย่างนี้จะรอดไหมก็น่าจะรอดเหมือนกันนะครับใช่ป่ะแต่ว่าเป็นอาชีพอื่นๆอย่างแบบในกรณีอาชีพอื่นๆเงี้ยมันค่อนข้างที่แบบ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะอันนี้ส่วนตัวของผมนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ทุกคนต้องเอาไปลองดูเพราะว่าหากเอาไปใช้เซตเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่สำหรับการตียักษ์เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนหาพวกดาวสัดส่วนมาใช้นะครับอะไรก็ได้ที่มันแบบลดสัดส่วน 10% บ้างแหละ 5% บ้างแหละพวกอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะนะเพราะว่าการโจมตีปกติของยักษ์เนี่ยมันไม่ได้ทำ damage อะไรเรามากมายหรอกครับเพราะว่ามันเบานะสำหรับผมคือเบามากนะครับแค่ 400-500 หรือ 1,000 ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ถูกปะแต่โดนสัดส่วนทีก็คือ 7,000 เนี่ยสัดส่วนเนี่ยมันตีตามเลือดด้วยนะครับก็คือ ยิ่งเลือดเราแบบเยอะเท่าไหร่มันก็จะตีแรงเท่านั้นแต่ว่าถามว่าคนที่เลือดน้อยก็ไม่ได้แปลว่าดีนะครับเลือดเยอะก็ดีพอสมควรนะครับคือเลือดเยอะก็ถือว่าแบบมีโอกาสที่เราแบบจะไม่โดนยักษ์แบบใส่มาทีเดียวตายเหมือนกันนะครับผมนะก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็ฉะนั้น การเล่นจริงๆเนี่ยสำหรับตียักษ์ก็ต้องหาดาวส่วนมาใช้นะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้เรารอเกิดก่อนนะครับเราจะไปดูกันว่าถ้าผม buff ให้มันเต็มๆล่ะผมจะโดนยักษ์ตีทีละทางไหลแล้วแบบผมจะสามารถถึกหรือเปล่านะครับสำหรับจอมดาบก็แนะนำการเล่นนะครับว่า buff ยังไงอะไรยังไงมั่งนะครับ status ผมยังไม่ได้เปิดดูแล้วตอนนี้เดี๋ยวนึงนะรอมันเกิดก่อนนะครับผมสักครู่หนึ่ง คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะทำเหมือนแบบแนว stream เลยแต่ว่าวันนี้มาลงคลิปให้ดูเท่านั้นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะ buff ตัวนี้ก่อน1ทีนะครับ ให้มันเด้งเลือดนะ อ่ะทีนี้ผมจะลอง buff ให้ดูเต็มๆนะครับอ่ะกราดมา1อันนี้เพิ่ม damage นะครับไม่เกี่ยวกันอ่ะตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่มเลือดก่อน แล้ว buff นี่ต่อปั๊บ ปั๊บทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ยักษ์มันเนี่ยจะตีเราเข้าประมาณเท่าไหร่ถ้าเรา buff เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวรอยักษ์เกิดก่อนนะปุ๊บมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผม buff นี่อีกอันหนึ่งนะครับปึ้ง ปั๊บดูนะครับ ยักษ์ก็จะตีผมเข้าแค่50นะครับเห็นไหม50 49เห็นไหมครับมันก็เนื่องจากว่าเรา buff แบบครบๆนะครับโดยเฉพาะ skill เอสเพเลนซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับผมสำหรับ buff ตัวนี้นะ เอสเพเลนซ่าเนี่ยนะครับก็เป็น skill แบบเทพเลยเพิ่มความสามารถระดับสูงทำให้พลังโจมตีป้องกันจะสูงขึ้นมากแต่จะหลบไม่ได้เมื่อหมดผลนะครับก็ หากสมมติเนี่ยเอเพเลนซ่าหมดผลเมื่อไหร่นะครับไม่ได้ติดสถานะของเหนื่อยล้าแต่ว่าเนื่องจากว่ามี skill 260เข้ามาแล้วนะครับก็ทำการ buff แบบจมได้พร้อมกันเลยนะคือมันจะสามารถแบบแก้ได้ที่แบบไม่ติดเหนื่อยล้าได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าต้องทำยังไงแต่ว่า ตอนนี้เรามาดูความแตกต่างก่อนว่าเมื่อผม buff แล้วเป็นยังไงเห็นไหมครับก็ ยักษ์ก็จะตีผมไม่เข้าเลยนะครับนี่คือสำหรับจอมดาบที่โกงมากๆคือ buff ตัวนี้นะครับเอสเพเลนซ่ากับที่อื่นๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับเห็นไหมดูดิ นะครับ49 47นะครับ อันนี้คือยังไม่โดนสัดส่วนสักทีเลยนะครับนะยังไม่โดนสัดส่วนสักทีเลยนะครับทีนี้พอเอเพเลนซ่าหมดจะติดเหนื่อยล้าก็จะโดนการโจมตีปกติแล้วนะครับนะก็200เห็นไหมเพิ่มมาแล้ว200นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนี่ปึ๊บสภาวะผิดปกติทั้งหมดแสดงทั้งหมดนะครับจะ เปิดตรงนี้นะครับแสดงทั้งหมดเลยนะโอเค แล้วหนึ่งกดผมกดอะไรนะแป๊บนึงนะผมกดอะไรนะเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวเปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดก่อนแสดงสภาวะปกติทั้งหมดกด on กด off เวลาผลเฉลี่ยต่อเนื่องตรงนี้นะครับกดให้หมดเลย ก็ปุ๊บ60วิไปเลยกดไม่ไปนะครับแป๊บนึงนะปุ๊บโอเคทีนี้ ดู status ที่ผมอัพนะครับจะเป็นลักษณะประมาณไหนผมอัพเป็น AGI นะครับทุกคน AGI คิแล้วก็ Strength นะครับส่วนใหญ่จะลง AGI มาก็แค่ เอามาเล่น skill ของ Sword Template ซึ่ง Sword Template เนี่ยแน่นอนครับความแรงของมันขึ้นอยู่กับ AGI นะครับผมนะก็ส่วน Strength กับคีเนี่ยจะลงแบบนำไปเลยนะครับเพราะว่า AGI จะอยู่แค่280เท่านั้นผมไม่อัพเยอะหรือบางคนอาจจะเล่นสายที่แบบเป็น DEX ก็ได้นะครับทุกคนเป็น DEX หรือเป็น Strength หรือเป็นคีได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าอัพ skill เป็น DEX เป็นคีเป็น Strength เนี่ยนะครับมันจะทำให้ skill Pillar Blade ของเราเนี่ยนะครับมีผลที่แบบดีกว่าและแรงกว่า อัพ status แบบผมด้วยซ้ำนะครับผมนะส่วนหินสีก็ ผมใช้เป็นสีแดง3นะครับ แล้วก็สีเขียว2เม็ดซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าคนเน้น damage หรือแบบหลบหลีกก็อาจจะใช้เป็น สีเขียว3เม็ดก็ดีเหมือนกัน ซึ่งสีเขียว3เม็ดก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมตอนนั้นผมมีโอเบลเป็นสีแดง ผมก็เลยจัดเป็นแบบสายถึกไปเต็มที่เลยนะครับ ก็คือจะใช้เป็นแบบได้เลือดนะครับ ตัวนี้ได้เลือดกับ ATK ซึ่งจะโยงไปทางได้เลือดซะมากกว่านะครับ ส่วนเซตเสริมก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมก็มาลงช่องนี้อัดเอาเลือดเหมือนกันนะครับ กับ damage ด้วยเช่นกันอ่ะทีนี้ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของนะครับสองทีนี้ในกรณีที่2นะครับ ผมจะบอกว่า เซตของก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นทีนี้ผมจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเวลาแบบ เวลจริงๆล่ะทำยังไงให้แบบว่ามัน mana ไม่หมดอะไรไม่หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราควรมีนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแบบนี้นะครับอ่ะเซต2เซตนี้นะครับ ก็คือเซต HP กับ ATK นะครับ ก็คือเซตอันนี้เซตปกตินะครับเซตปกติคือเซตที่เราต้องตียักษ์ถูกไหมแอร์ตัมเล็กอาร์เมอร์นะครับอาเลอร์ตาแล้วก็เครื่องรางนะครับผมเซตต่อไปนะครับอ่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ของผมใช้ประมาณนี้ HP นะครับ ปุ๊บมีเบอร์มิเลียน1อันนะครับ ยัด HP นะครับยัด HP 20 นะครับ แล้วก็ เซงทูธยัด HP เหมือนกัน ส่วนอันนี้ผมจะเป็นสไวซิลนะครับ ซึ่งแน่นอนครับจังหวะสลับเซตอาจจะโดนยักษ์ตีผมก็เอามาแค่ เสริมนี่หน่อยนะครับ ก็ยัดสไวซิลยัด HP เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แหวนก็จะเป็น low well list นะครับ ซึ่งจะใช้แหวนอื่นก็ได้เช่นกัน แต่ผมไม่แนะนำให้เป็นมิลิสนะครับผมไม่แนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นที่ดีกว่านี้แต่อันนี้ไม่ดีเลยนะครับนะอาจจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้หรือยัด HP ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นแค่อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง ก็ดีทั้งสองแบบนั่นแหละครับไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรหายอยู่แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตแต่ควรที่ต้องมีเซตที่แบบเพิ่ม HP ของเรานะครับ อย่างเช่นลักษณะแบบนี้นะครับ สลับปุ๊บ ทำให้ HP ของเราเหลือประมาณได้ครึ่งหลอดจะดีมาก หรืออาจจะแค่ 40%ก็จะทำให้เราแบบสามารถ buff ได้ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะ buff ก่อนนะครับเดี๋ยวผมตียักษ์ก่อน ปึ๊บ โบะ เดี๋ยวผมตีก่อน อันดับแรกนะครับ เราต้องเก็บ stack ให้พลังบ้าคลั่งจนถึงประมาณสัก 80 หรือ101ก่อนทีนี้เราทำยังไงครับ ก็กดแค่นี้สลับนี้ครับผมแล้วก็กดปึ๊บ โบะนะครับแค่นี้เอง มันจะทำให้ติดสถานะของ skill ศึกรบนะครับ แล้วก็เมื่อ skill เอสเพเรนซ่าหมดนะครับ มันจะทำให้เราไม่ติดสถานะเหนื่อยล้าด้วยเช่นกัน และข้อดีของ skill ศึกรบนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถเด้งเลือดได้พร้อมกับ mana ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราแทบจะไม่ต้องกดยา mana เลยด้วยซ้ำนะครับในขนาดเวลเดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยนะครับ ก็คือเราก็ปั่นไปแค่นี้ครับผมเรื่อยๆเลยไม่มีอะไรนะครับ ปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยเดี๋ยวผม buff ตัวนี้ก่อนปั๊บปั่นไปเรื่อย ปั่นไปเรื่อยครับปั่นไปเรื่อยเห็นไหมครับ สังเกตดีนะครับ เมื่อกี้มีเลือดเด้งมา 5,000 นะครับกับ mana ด้วยนะเดี๋ยวผมปิดสัตว์แล้วตอนนี้ผมปิดสัตว์เลี้ยงให้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราไม่ต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนะสัตว์เลี้ยงปั๊บ เราบอกก่อนนะครับโอเคทีนี้ปั่นไปต่อ โบ๊ะ โบะอ่ะให้กดมานะครับ โบะ ถ้าหมดแล้วเราก็ buff ไปเรื่อยเลยครับไม่มีปัญหา และอีกอย่างคือ skill ศึกรบเนี่ยดีตรงที่skill ทุกอย่างของเรานะครับ จะใช้เป็นหนึ่งหมดเลย เช่น ตัวนี้ปกติใช้ mana เยอะนะ ตอนนี้แค่ใช้แค่1นะครับ แล้วก็1นะครับ แล้วก็1เห็นไหม mana จะลดทีละ1ด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนครับ ต่อให้เราปั่นยักษ์ไปเรื่อยๆ mana เราก็จะมีหมดแถม ยังได้เรื่องเกี่ยวกับการ mana เด้งแล้วก็เลือดเด้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆ อ่ะเดี๋ยวผมต้องลากมาหลายๆตัวก่อนนะครับอ่ะสังเกตดีนะครับ เดี๋ยวก็ mana เห็นไหมครับ mana เด้งนะเมื่อกี้นะเห็นไหม นะครับ ปึ๊บเห็นไหมเด้งแล้วเลือดเด้ง5,000 mana เด้งทีละ98นะครับคือแบบนี้มันจะสามารถทำให้เราแบบเบลได้ยาวๆเลยนะครับเห็นไหมปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะดูนะครับปึ๊บเห็นไหมปึ๊บเลือดเด้งแล้วปึ๊บทีละหมื่นเลยนะเมื่อกี้ทีละหมื่นนะปึ๊บอ่ะ ปึ๊บเห็นไหมครับคือ มันดีตรงนี้แหละครับสำหรับจอมดาบนะคือแบบ mana ไม่หมดแล้วก็ สามารถใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่แบบเราไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอะไรอ่ะสมมติแบบในกรณีอย่างนี้แบบเอ้ยกด buff มาแล้วโดนตีแรงก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปเลย เราแค่มีหน้าที่แค่ยืนปั่นไปเงี้ยครับทุกคนเรื่อยๆ กดแค่ skill Pillar Blade หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าบางทีมันค่อนข้างที่จะกะยาก นะครับ ซึ่งการ auto ฟื้นฟูของ จอมดาบเนี่ยแต่ละครั้งผมก็ไม่รู้ว่ามัน ต้องถึงประมาณไหนหรืออะไรประมาณไหนมันถึงจะแบบได้ดีนะสำหรับผมคืออยู่ที่ประมาณ148ผมคิดว่าจะดีแล้วเนี่ยเห็นไหมปึ๊บนะครับ แล้วก็ ให้มันลดลงมาหน่อยแล้วก็ปั่นไปเรื่อยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องพลังบ้าคลั่งหรอกครับ เราแค่คุมให้มันอยู่ในลักษณะที่แบบ100ขึ้นก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ยืนปั่นไปนะครับไวนะทุกคน นะครับไวนะก็ไม่ได้ช้าหรือไม่ได้อะไรเลยนะครับเห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บนะครับ มาทำให้เราว่าเก็บเวลยักษ์ได้ไวมากๆสำหรับจอมดาบนะครับ คือชิวๆเลยนะสำหรับแบบนี้นะในกรณีเซตแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือมันสามารถทำให้แบบเรา buff ยักษ์ได้ด้วยนะครับเนี่ยคือในกรณีที่แบบยักษ์ตายปุ๊บแล้วเรามันก็จะมีตัวอื่นเกิดมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ skill นี้ดีตรงที่แบบกินวงกว้างในการเล่นด้วยนะครับ จะทำให้เราแบบว่าสามารถ เก็บมอนได้ทีละ3ตัวนะครับ ซึ่งมันมีผลที่ดีมากนะครับ หาฐานะแบบนี้คือติดสถานะเลือดไหลกับทำให้แบบโดนโจมตีแรงขึ้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่า หาก เป็นผมอาจจะไม่ซีเรียสเป็นคนอื่นอาจจะต้องแบบ ตัวแบบเวลน้อยอาจจะต้องซีเรียสหน่อยเพราะว่าในกรณีที่แบบเป็นอย่างนี้คือมันจะทำให้เราแบบว่าเนี่ยครับโดนยักษ์ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ2มันทำให้เราแบบว่าติดสถานะที่แบบเลือดไหลทุกคนน่าจะรู้แหละนะครับ ก็คือเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะครับ อาจจะลดแค่ทีละ100หรือ 1,000 ก็ว่ากันไปนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละสำหรับการเล่นจอมดาบผมคิดว่าคนดูคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ 10-20 นาทีแล้วแหละนะครับนะยาวและก็อาจจะได้ความรู้ในการเล่นไป หรืออาจจะแบบ สงสัยตรงไหนงงตรงไหนก็ลองสอบถามกันดูใต้คลิปดูนะครับนะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนะแล้วก็วันนี้ก็มี stream เช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็รับชมกันก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่ ผ่านมานะครับ หรือแบบเพิ่งมาดูเป็นผู้ดูใหม่นะครับผู้เล่นใหม่ก็ลองติดตามดูนะครับเพราะว่าผมสตรีมทุกวันแล้วก็มีแบบหลาย ๆ อย่างในการแบบ แจกของบ้างอะไรบ้างคือมันมีทุกอย่างแหละนะสำหรับช่องผมนะก็ฝากติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาแจ้งเตือนเรื่องสตรีมจะได้แบบว่าเข้ามาดูได้ทันเวลานะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมนะสำหรับการทำคลิปนะครับบ๊ายบายทุกคนครับผม